สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซานหน่วยนะครับ
ပါရှင်ဒီချမ်းသူစားနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ สี่สิบแปด นะครับนำเสนอเรื่องตำแหน่งที่ตั้งตอนที่หนึ่งครับ
คำว่าตำแหน่งที่ตั้งภาษาเมียนมาพูดว่าตีเนยาตีเนยานะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ครูผู้หญิง
สยามะสยามะ
คำพูดหรือบทสนทนา
สกาสกา
พูด บอก หรือคุย
เปียวเปียว
กิจธุระ
ကိစ္စကိစ္စ
มี
ရှိရှိ
สิ่งของ
ပစ္စည်းလာပို့
ถาม
မေမေ
มหาวิทยาลัย
တက္ကသိုလ်တက္ကသိုလ်
รู้หรือทราบ
တိတိတက္ကသိုလ်
รู้หรือทราบ
တိတိ
หน้าหรือข้างหน้า
ရှေရှေ
เป็นสำคัญหรือเป็นหลัก
အဓိကအဓိက
ทางเข้า
ဝင်ပေါက်ဝင်ပေါက်
ตรงกันข้าม
မျက်နှာချင်းဆိုင်မျက်နှာချင်းဆိုင်
ประมาณหรือราวราว
လောက်လောက်
ศาสตร์
မနုဿဗေဒဌာနမနုဿဗေဒဌာန
ชั้นที่ห้า
ငါးထပ်မြောက်ငါးထပ်မြောက်
ห้อง
အခန်းအခန်း
ลิฟต์ ออกมา
ထွက်လာထွက်လာ
ตรงตรง
တဲ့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 
เข้ามา
ဝင်လာဝင်လာ
ด้านซ้ายมือ
ဘယ်
มือ
ဘယ်ဘက်ဘယ်ဘက်
รอ
စောင့်စောင့်
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันเลยนะครับ ဟယ်လိုဆရာမဒေါ်သူစာနွယ်နဲ့စကားပြောပါရစေ
ဟုတ်ကဲ့ပြောနေပါတယ်။ဘာကိစ္စရှိလို့လဲ။
ပစ္စည်းလာပို့ဖို့အတွက်လာရမယ့်နေရာကိုမေးချင်လို့ပါ
အော်ဟုတ်ကဲ့ရမ်ကမ်ဟန်တက္ကသိုလ်ကိုလာပို့ပေးပါပါနေရာသိတယ်မဟုတ်လား
ဟုတ်ကဲ့သိပါတယ်
တက္ကသိုလ်ရှေ့ကအဓိကဝင်ပေါက်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်လောက်မှာမနုဿဗေဒဌာနရှိတယ်
ဟုတ်ကဲ့ဝင်ပေါက်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်ကမနုဿဗေဒဌာနကိုလာရမှာလားငါးထပ်မှာဘယ်အခန်းကိုလာရပါမလဲ
ဓာတ်လှေကားကထွက်လာပြီးတည့်တည့်ဝင်လာရင်အခန်းကဘယ်ဘက်မှာရှိတယ်
ဓာတ်လှေကားနဲ့တည့်တည့်ကဘယ်ဘက်ကအခန်းကားပါပြီခင်ဗျ
ကောင်းပြီလေစောင့်နေမယ်
ကားပါပြီခင်ဗျ
ကောင်းပြီလေစောင့်နေမယ်ဒါပဲမဟုတ်လား
ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျคุณผู้ฟังครับเรามาฟังคำแปลของบทสนทนากันนะครับ
ဟယ်လိုဆရာမဒေါ်သူဇာနွယ်နဲ့စကားပြောပါရစေ
ฮัลโหลขอเรียนสายกับอาจารย์โหลขอเรียนสายกับอาจารย์ตุสาหน่อยครับ
ဟုတ်ကဲ့ပြောနေပါတယ်။ဘာကိစ္စရှိလို့လဲ
ค่ะกำลังพูดอยู่มีธุระอะไรเหรอ
ပစ္စည်းလာပို့ဖို့အတွက်လာရမယ့်နေရာကိုမေးချင်လို့ပါ
อยากจะถามที่ที่จะต้องมาเพื่อมาส่งของครับ
အော်ဟုတ်ကဲ့ရမ်ကမ်ဟန်တက္ကသိုလ်ကိုလာပို့ပေးပါနေရာသိတယ်မဟုတ်လား
อ้อค่ะช่วยมาส่งให้ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะทราบสถานที่ใช่ไหม
ဟုတ်ကဲ့သိပါတယ်
ครับทราบครับ
အဓိကဝင်ပေါက်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်လောက်မှာမနုဿဗေဒဌာနရှိတယ်
ประมาณตรงกันข้ามกับประตูใหญ่ที่หน้ามหาวิทยาลัยมีคณะมนุษยศาสตร์
ဟုတ်ကဲ့ဝင်ပေါက်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်ကမနုဿဗေဒဌာနကိုလာရမှာ
คณะมนุษยศาสตร์ที่อยู่ตรงกันข้ามกับประตูทางเข้าหรอครับ
ဟုတ်တယ်ပြီးရင်ငါးထပ်မြောက်ကိုလာပါ
ค่ะจากนั้นมาที่ชั้นห้า
ငါးထပ်မှာဘယ်အခန်းကိုလာရပါမလဲ
จะต้องไปที่ห้องไหนที่ชั้นห้าหรอครับ
ထွက်လာပြီးတည့်တည့်ဝင်လာရင်အခန်းကဘယ်ဘက်မှာရှိတယ်
ถ้าออกจากลิฟต์มาแล้วเดินเข้ามาตรงๆห้องอยู่ทางซ้ายมือ
ဓာတ်လှေကားနဲ့တည့်တည့်ကဘယ်ဘက်ကအခန်းကောင်းပါပြီခင်ဗျ
ห้องทางซ้ายที่เดินตรง
ကအခန်းကောင်းပါပြီခင်ဗျ
ห้องทางซ้ายที่เดินตรงไปจากลิฟต์ รับทราบแล้วครับ
ကောင်းပြီလေစောင့်နေမယ်ဒါပဲမဟုတ်လား
ดีแล้วค่ะ จะรออยู่ แค่นี้ใช่ไหมคะ
ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ
ประโยคแรกนะคะฮัลโหลဆရာမဒေါ်သူဇာနွယ်နဲ့စကားပြောပါရစေ
แปลตรงจากภาษาเมียนมาได้ว่า ฮัลโหล ครูผู้หญิง คำพูด พูด ขอให้ได้ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่า ฮัลโหล เป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่พูดเมื่อรับโทรศัพท์แปลได้ว่า ฮัลโหล สยามะแปลได้ว่าครูผู้หญิงหรือคำเชื่อมประโยคแปลได้ว่าและกับสกาแปลว่าคำพูดเปียวแปลได้ว่าพูดบอกคุยปายาสีเป็นคำลงท้ายประโยคขอร้องแปลท้ายประโยคขอร้องแปลได้ว่าขอให้ได้ทำเถอะหรือขออนุญาตทำนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าฮัลโหลဆရာမဒေါ်သူဇာနွယ်နဲ့စကားပြောပါရစေ
แปลเป็นสำนวนไทยว่า ฮัลโหล ขอเรียนสาย ขอเรียนสายกับอาจารย์ตูซาหน่อยครับ
ประโยคต่อมานะคะဟုတ်ကဲ့ပြောနေပါတယ်ဘာကိစ္စရှိလို့လဲ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ใช่ค่ะ พูด อยู่ อะไร กิจธุระ มี เพราะว่า
ใน
กิจธุระ มี เพราะว่า
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့เป็นคำตอบรับคำพูดหรือคำถามแปลได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
ပြောแปลได้ว่าพูดแปลว่าอยู่เมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักจะสื่อว่ากำลังทำอยู่ป่าเป็นคำแสดงความสุภาพในภาษาเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้แต่เป็นคำปัจจัยลงลงท้ายคำกริยาเพื่อให้ประโยคที่สมบูรณ์ใช้ในภาษาพูดเท่านั้นไม่สามารถแปลตรงตัวได้บาเล่เป็นคำแสดงคำถามโดยนำคำนามหรือคำกริยามาใส่ระหว่างคำว่าบาบากับคำว่าเล่แปลได้ว่าอะไรเกซ่าแปลได้ว่ากิจธุระ ရှိแปลว่ามี လို့แปลได้ว่าเพราะว่านะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့ပြောနေပါတယ်ဘာကိစ္စရှိလို့လဲ
แปลเป็นสำนวนไทยว่า ค่ะ กำลังพูดอยู่ มีธุระอะไรหรือ
ประโยคต่อมานะคะပစ္စည်းလာပို့ဖို့အတွက်လာရမယ့်နေရာ
มาส่ง เพื่อ สำหรับ ต้องมา ที่จะ สถานที่ ถาม อยาก เพราะว่า
ในประโยคนี้คำว่าပစ္စည်းแปลได้ว่าสิ่งของลาโป้แปลว่าว่าสิ่งของลาโป้แปลว่ามาส่งโพเป็นบุพบทแปลได้ว่าเพื่ออัดด้วยเป็นคำบุพบทแปลได้ว่าสำหรับลายาแปลได้ว่ามาได้แม่เป็นคำแสดงการขยายความหมายของคำนามในบริบทอนาคตโดยจะมีคำกริยาหรือวลีกริยาวางไว้ข้างหน้าคำแม่เพื่อขยายความหมายของคำนามที่ตามหลังแม่คำนามที่ตามหลังแม่แปลได้ว่าที่จะหรือซึ่งจะเนยาแปลว่าสถานที่โกเป็นคำแสดงสถานะกามของประโยคไม่สามารถแปลตรงตัวได้เมชินเป็นคำกริยาช่วยเพื่อสื่อว่าต้องการจะทำแปลได้ว่าอยากนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าပစ္စည်းလာပို့ဖို့အတွက်လာရမယ့်နေရာကိုမေးချင်လို့ပါချင်လို့ပါ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า อยากจะถามที่ที่จะต้องมาเพื่อมาส่งของครับ
ประโยคต่อมานะคะอ๋อဟုတ်ကဲ့ရမ်ကမ်ဟန်တက္ကသိုလ်ကိုလာပို့ပေးပါနေရာသိတယ်မဟုတ်လား
แปลตรงจากภาษาเมียนมหาวิทยาลัยรามคำแหง มาส่งให้ เถอะ สถานที่ รู้ ไม่ใช่หรือ
ในประโยคนี้คำว่าอ๋อเป็นคำอุทานแสดงความเข้าใจหรือรับทราบแปลได้ว่าอ้ออ๋อหรือรับทราบแปลได้ว่าอ้ออ๋อ รามคำแหงတက္ကသိုလ်แปลได้ว่า มหาวิทยาลัยรามคำแหง ลาโปเป แปลได้ว่า มาส่งให้ เนยา แปลว่า แปลว่า รู้ หรือทราบ มโหลา แปลได้ว่า ไม่ใช่หรือ นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า อ๋อဟုတ်ကဲ့ รามคำแหงတက္ကသိုလ်ကိုလာပို့ပေးပါ နေရာသိတယ်မဟုတ်လား
แปลตามสำนวนสำนวนไทยได้ว่า อ้อ ค่ะ ช่วยมาส่งให้ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ทราบสถานที่ใช่ไหม
ประโยคต่อมานะคะ ဟုတ်ကဲ့သိပါတယ်
แปลตรงจากภาษาเมียนมาว่า ใช่ครับ รู้
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့เป็นคำตอบรับคำพูดหรือคำถาม แปลได้ว่า ใช่ครับ ใช่ค่ะ ติแปลว่า รู้ หรือทราบ นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့သိပါတယ်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ครับ ทราบครับ
သိပါတယ်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ครับ ทราบครับ คุณผู้ฟังครับ พักกันสักครู่ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะคะတက္ကသိုလ်ရှေ့ကအဓိကဝင်ပေါက်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်လောက်မှာမနုဿ
หน้า จาก เป็นหลัก ทางเข้า กับ ตรงกันข้าม ประมาณ ที่ คณะมนุษยศาสตร์ มี
ในประโยคนี้คำว่าတက္ကသိုလ်แปลได้ว่า มหาวิทยาลัยโตแปลได้ว่า มหาวิทยาลัย เช่แปลว่าหน้า หรือข้างหน้ากะแปลได้ว่าจาก อธิกะแปลได้ว่าเป็นหลักหรือเป็นสำคัญ วิมเบ้าแปลว่าอ้าว แน่เป็นคำเชื่อมประโยคแปลได้ว่าและ กับ မျက်နှာချင်းဆိုင်แปลได้ว่า ตรงกันข้าม เล่าแปลได้ว่า ประมาณ หรือราวๆมนุษยเบดาฐานะ มนุษยเบดาฐานะ แปลได้ว่า คณะมนุษยศาสตร์ นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าတက္ကသိုလ်ရှေ့ကအဓိကဝင်ပေါက်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်လောက်မှာမနုဿဗေဒဌာနရှိတယ်
แปล มีคณะมนุษยศาสตร์
ประโยคต่อมานะคะဟုတ်ကဲ့ဝင်ပေါက်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်ကမနုဿဗေဒဌာနကိုလာရမှာလား
แปลตามภาษาเมียนมาว่า ใช่ครับ ทางเข้า กับ ตรงกันข้าม ทางเข้า กับ ตรงกันข้าม จาก คณะมนุษยศาสตร์ ต้องมา จะต้องหรือ
ในประโยคนี้คำว่า เมียนนาชินใส่แปลได้ว่าตรงกันข้าม มาล่าเป็นคำแสดงคำว่าจะต้องหรือนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့ဝင်ပေါက်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်ကမနုဿဗေဒဌာနကိုလာရမှာလား
แปลตามสำนวนไทยว่า ครับ จะต้องมาที่คณะมนุษยศาสตร์ที่อยู่ตรงกันข้ามกับ
ประโยคต่อมานะคะဟုတ်တယ်ပြီးရင်ငါးထပ်မြောက်ကိုလာပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ใช่ แล้วก็ ห้า ชั้น ลำดับที่ มา ให้ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่า
ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်တယ်เป็นคำตอบรับคำถามว่าใช่หรือไม่แปลได้ว่าใช่ถูกต้องแล้วปียินแปลได้ว่าถ้าเสร็จแล้ว แล้วก็ จากนั้น จากนั้น ง่าแปลว่าห้า ทะแปลว่าชั้นหรือระดับ เมียวแปลว่าลำดับที่นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်တယ်ပြီးရင်ငါးထပ်မြောက်ကိုလာပါ
ได้ว่า ค่ะ จากนั้นมาที่ชั้นห้า
ประโยคต่อมานะคะငါးထပ်မှာဘယ်အခန်းကိုလာရပါမလဲ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ห้า ชั้น ที่ จะอันไหน ห้อง ต้องมา
ในประโยคนี้คำว่าเบ มาเล่เป็นคำแสดงคำถามในบริบทอนาคตโดยจะมีคำนำวางไว้ระหว่างคำว่าเบกับคำว่ามาเล่แปลว่าจะอันไหนหรือจะนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าငါးထပ်မှာဘယ်အခန်းကိုလာရပါမလဲ
แปลเป็นสำนวนไทยว่า จะต้องไปที่ห้องไหนที่ชั้นห้าหรอครับ
ประโยคต่อมานะคะဓာတ်လှေကားကထွက်လာပြီးတဲ့တဲ့ဓာတ်လှေကားကထွက်လာပြီးတဲ့တဲ့ဝင်လာရင်အခန်းကဘယ်ဘက်မှာရှိတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ลิฟต์ จาก ออกมา เสร็จแล้ว ตรงๆ เข้ามา ถ้า ห้อง ห้อง ด้านซ้ายมือ ที่ มี
ในประโยคนี้คำว่าဓာတ်လှေကားแปลว่า lift ထွက်လာแปลได้ว่าออกมา ပြီးแปลว่าเสร็จแล้ว เต้เต้ตรง วินลาแปลได้ว่าเข้ามา ยินแปลว่าถ้าถ้าหากว่า อาคารแปลได้ว่าห้อง เบเบะแปลได้ว่าด้านซ้ายมือนะคะ ทบทวนคะ ทบทวนประโยคครั้งว่าဓာတ်လှေကားကထွက်လာပြီးတည့်တည့်ဝင်လာရင်အခန်းကဘယ်ဘက်မှာရှိတယ်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ถ้าออกจากลิฟต์มาแล้ว เดินเข้ามาตรงๆ ห้องอยู่ทางซ้ายมือ เข้ามาตรงๆ ห้องอยู่ทางซ้ายมือ
ประโยคต่อมานะคะ ဓာတ်လှေကားနဲ့တည့်တည့်ကဘယ်ဘက်ကအခန်းကောင်းပါပြီခင်ဗျ
แปลตรงตามภาษาเมียนมาว่า ลิฟต์ กับ ตรงๆ จาก ด้านซ้ายมือ
คำว่า ကောင်းပြီแปลได้ว่าดีแล้ว นิยมใช้แทนคำตอบรับว่ารับทราบแล้วเป็นไปตามนั้น คิมเบียเป็นคำลงท้ายคำพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับทบทวนประโยคครั้งครั้งว่าဓာတ်လှေကားနဲ့တည့်တည့်ကဘယ်ဘက်ကအခန်းကောင်းပါပြီခင်ဗျ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ห้องทางซ้ายที่เดินตรงไปจากลิฟต์ รับทราบแล้วครับ
ประโยคต่อมานะคะကောင်းပြီလေစောင့်နေမယ်ဒါပဲမဟုတ်ကောင်းပြီလေစောင့်နေမယ်ဒါပဲမဟုတ်လား
แปลตรงจากภาษาเมียนมาว่า ดีแล้ว ไงล่ะ รอ อยู่ จะ แค่นี้ ไม่ใช่หรือ
ในประโยคนี้คำว่าเล เป็นคำสร้อยลงภาษาพูด เพื่อแสดงความสนิทสนมแปลได้ว่าไงล่ะละสี่ เศร้าแปลว่ารอ แม่เป็นคำปัจจัยลงท้ายคำกริยาเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ใช้ในประโยคบอกเล่าอนาคตแปลตรงได้ว่าจะ
สถานีวิทยุศึกษา
ดาเบ้ แปลได้ว่าเพียงเท่านี้แค่นี้ นะคะ ทบทวนประโยคครั้งว่าကောင်းပြီလေစောင့်နေမယ်ဒါပဲမဟုတ်လား
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ดีแล้วค่ะ จะรออยู่ แค่นี้ใช่ไหมคะ
ประโยคสุดท้ายนะคะ ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ใช่ ยกเป็นบุญคุณ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าเจ
ครับ
ในประโยคนี้คำว่าเจซูตินแปลว่าถือเป็นบุญคุณหรือขอบคุณนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
แปลตามสำนวนไทยว่า ครับ ขอบคุณมากครับ
มีการใช้คำที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่ตั้งหลายคำนะคะเรามาดูตัวอย่างอื่นๆว่าไปข้างหน้าตรงๆเถอะพูดว่าရှေ့ကိုတည့်တည့်သွားပါရှေ့ကိုတည့်တည့်သွားပါရှေ့ကိုတည့်တည့်သွားပါนั่งที่เก้าอี้ตรงข้ามเถอะพูดว่าမျက်နှာချင်းဆိုင်ကထိုင်ခုံမှာထိုင်ပါမျက်နှာချင်းဆိုင်ကထိုင်ခုံမှာထိုင်ပါเอาของวางไว้ให้ที่บนชั้นสองพูดว่าနှစ်ထပ်ကအခန်းမှာပစ္စည်းထားပေးထားတယ်နှစ်ထပ်ကအခန်းမှာပစ္စည်းထားပေးထားတယ်มือซ้ายของดิฉันเจ็บอยู่พูดว่าကျမဘယ်ဘက်လက်နာနေတယ်ကျမဘယ်ဘက်လက်နာနေတယ်นะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ကပြောပါရစေ။
ဟုတ်ကဲ့ပြောနေပါတယ်။ဘာကိစ္စရှိလို့လဲ။
ပစ္စည်းလာပို့ဖို့အတွက်လာရမယ့်နေရာကိုမေးချင်လို့ပါ။
အော်ဟုတ်ကဲ့ရမ်ကမ်ဟန်တက္ကသိုလ်ကိုလာပို့ပေးပါ။နေရာသိတယ်မဟုတ်လား။
ဟုတ်ကဲ့သိပါတယ်။
မဟုတ်လား။
ဟုတ်ကဲ့သိပါတယ်။
တက္ကသိုလ်ရှေ့ကအဓိကဝင်ပေါက်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်လောက်မှာမနုဿဗေဒဌာနရှိတယ်။
ဟုတ်ကဲ့ဝင်ပေါက်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်ကမနုဿဗေဒဌာနကိုလာရမှာလား။
ဟုတ်တယ်တယ်ပြီးရင်ငါးထပ်မြောက်ကိုလာပါ။
ငါးထပ်မှာဘယ်အခန်းကိုလာရပါမလဲ။
ဓာတ်လှေကားကထွက်လာပြီးတည့်တည့်ဝင်လာရင်အခန်းကဘယ်ဘက်မှာရှိတယ်။
ဓာတ်လှေကားနဲ့တည့်တည့်ကဘယ်ဘက်ကတည့်တည့်ကဘယ်ဘက်ကအခန်းကားပါပြီခင်ဗျ။
ကောင်းပြီလေစောင့်နေမယ်ဒါပဲမဟုတ်လား
ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ။
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
လှည်းထုတ်။
ရှေ့တိုးတပိုးနောက်ဆုတ်လှည်းထုတ် แปลตรงได้ว่า ขยับข้างหน้าแอก ถอยหลังคานนะคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือเช่แปลว่าข้างหน้า โต แปลว่าข้างหน้า โตแปลว่าขยับ ดับเบิลแปลได้ว่าแอกเทียมสัตว์ลากเกวียน เน่าโซ่แปลได้ว่าถอยหลัง เลเท่าแปลได้ว่าไม้คานขวางทางของลำเกวียนนะคะ ความหมายของสุภาษิตนี้คือ สถานะของสัตว์เทียมเกวียนเมื่อจะถูกใช้งาน ข้างหน้าก็คือแอกที่จะเอาไว้บังคับลาก ข้างหลังก็เป็น ข้างหลังก็เป็นไม้คาน ของเกวียนที่ขวางอยู่ซึ่งเปรียบได้กับ สถานการณ์ที่ยากลำบาก ตัดสินใจหรือจะทำอะไรก็ไม่ได้เพราะจะเกิดแต่ผลเสีย ได้ว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดมาพูดภาษาเมียนมากันเถอะเรื่องตำแหน่งที่ตั้งตอนที่หนึ่งได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตุซานเหนยนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตุซานเหนยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกลาบาคำยะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุศึกษา